สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดครูไพบูลย์โพสต์ซึ้งถึงกระต่ายพรรณนิภากลายเป็นประเด็นที่หลายคนต่างพากันออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นโซเชียลกับกรณีของครูไพบูลย์ที่ก่อนหน้านี้มีประเด็นส่งหมายศาลให้เอมิราล่าสุดครูไพบูลย์ได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับสาวกระต่ายพร้อมแคปชั่นสุดซึ้งว่าความรักชีวิตคู่มีอยู่สองคนเท่านั้นที่รู้ดีและเข้าใจที่สุดกระต่ายพรรณนิภาหลังจากที่ครูไพบูลย์ออกมาโพสต์ข้อความก็ทำเอาแฟนคลับหลายคนต่างเข้ามาให้กำลังใจแต่ชาวเน็ตบางคนยังเข้ามาคอมเมนต์แซะภาพของทั้งคู่ด้วยว่ารู้ว่าคนมีสองคนและตอนนั้นคนที่สามมาได้ไงอีอีมันจะดีอยู่แล้วตอนนั้นถ้ามีแค่สองคนก็รู้กันอยู่สองคนจะเอามาโพสต์เพื่ออีกท่านบอกว่าผู้บ่าวเท่ากับสาววัยทีนออีกท่านบอกว่าเลี้ยงยังไงให้ได้เป็นเมียฮ่าฮ่าฮ่าอีกท่านบอกว่าคือบ่เอารูปปัจจุบันลงละคะว่าแม่นอึ่งเผาหรือองแดงนี่ละฮ่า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 เรียกได้ว่าโพสต์นี้ของครูไพบูลย์โดนทัวร์ลงรัวๆเลยครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ